จำกันได้ไหม น้องพลับ คุณครูครับ ล่าสุดหล่อเหลาโปรไฟล์สุดปัง เติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆสำหรับอดีตนักร้องเด็ก พลับ จุฑาภัทระ เหล่าธรรมทัศน์ เจ้าของเพลงฮิตติดปาก คุณครูครับ ที่โด่งดังเป็นพลุแตกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกปัจจุบันหนุ่มน้อยหน้าตี๋คนนั้น โตเป็นหนุ่มหล่อดีกรีนักธุรกิจโปรไฟล์สุดปัง ล่าสุด เขื่อน ภัทรดนัย หรือเขื่อนเคอาร์เทคได้แชร์ภาพหลังได้มีโอกาสเจอกับน้องพลับ คุณครูครับ พร้อมโพสต์ผ่านทวิตเตอร์โดยระบุข้อความ ใครทันเพลงเราสองคนเท่ากับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูครับ อย่างเธอไม่เหงาหรอก อย่าดอกเหงาเลย แค่ยืนอยู่เฉยๆ ใครต่อใครอย่างไว้วัน น้องพลับแอนพี่หมวยคอตทิกสำหรับพลับ จุฑาภัทระ เกิดวันที่ เก้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เคยมีผลงานเพลงดังอาทิ คุณครูครับ ใครๆก็ไม่รักผม ลูกชิ้นของฉัน จากนั้นก็หายหน้าหายตาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศจนจังหวัดจันทบุรีปริญญาโท ด้านเบที่ Stanford Graduate School of Business ประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็มาบริหารธุรกิจครอบครัว เป็นรีสอร์ทสุดหรูที่กาญจนบุรี ซึ่งเป็นธุรกิจระดับ หนึ่งร้อย ล้าน และวันนี้เรามีภาพปัจจุบันน้องพลับมาฝากจะหล่อเหลาขนาดไหนไปส่องเลยย